สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเคดึกมากแล้วก็จะทำวิดีโอสั้นๆวันนี้ อืม จะพูดถึงอะไรช่วงนี้อืม วันนี้อ่านหนังสือ Harry Potter เล่มที่สองอีกครั้ง ประมาณยี่สิบนาที ก็สปอยเลอร์สำหรับ เรื่องช่วงนี้ เอ่อ รอนแฮร์รี่ แล้วก็อาจารย์ ล็อกฮาร์ตเข้าไปใน ห้อง แห่งลับ อยู่ข้างล่าง กับโรงเรียน ทำไม เพราะว่าเขาไปหา จีนีเป็น คน นั้นเป็นเอ่อลูกอะไรนะน้องสาวของ รอน แล้วก็ เขารู้ว่าเราสงสัยว่า มีงู พิเศษเป็นสัตว์ร้าย ไปจับไปขโมย น้องสาวของรอน แล้วก็เขาเธอ ไปในห้องแห่งลับ แล้วก็แฮร์รี่มีเอ่อ ทักษะพิเศษที่ ส่วนใหญ่คนอื่นไม่มี คือว่า คือ เอ่อเขาพูดภาษาพาเซลเรียกว่าภาษาพาเซลเป็นภาษาของงู ก็ เอ่อ ให้เขาเปิดประตูเข้าไปใน ห้อง เอ่อ แห่งลับ อันนี้เป็นสิ่งที่แตกเอ่อสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่า เรา เคยอ่านว่าในใน เล่มที่สองว่า แฮกริดห้าสิบปีที่แล้วแฮกริดเป็น เป็นคนที่ เพิ่ง ที่เคยเปิดอ่าประตูเข้าไปในห้อง แห่งลับ แล้วก็ ในช่วงนี้เราจะ น่าจะเราจะคิดว่า คนที่เปิดประตูต้องต้องเป็นคนที่ พูดภาษาพาเซลได้ ก็เรา คนสงสัยว่า อาจจะไฮกริดพูดภาษาภาษาพาเซลได้ แล้วก็ นอกจากแฮร์รี่กับแฮกริด ที่โรงเรียน ต้องมีอีกหนึ่งคน ส่วนใหญ่เราจะสงสัยว่ามีอีกหนึ่งคนที่พูดภาษาพาเซลด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ ไม่แน่ใจแต่ว่า เราจะ น่าจะคิดว่าสงสัยว่า สัตว์ร้ายตัวนี้ไม่ค่อยไปทำร้ายตัวเอ่อตามตามใจเอง ส่วนใหญ่จะมี อีกคนมา ให้เขาไปไปไปทำร้ายแล้วก็ คนนั้นจะจะ บอกว่าต้องไปจับหรือไปฆ่าคนนี้ ไม่ใช่แค่เปิดประตูแล้วก็สัตว์ร้ายจะไป ทำร้ายให้ คนไหนก็ได้ ก็เราจะ สงสัยว่าคนนั้นจะ ชี้แล้วก็บอกต้องไปทำอะไรกับคนนั้น เพราะว่า ทุกคน ส่วนใหญ่เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไร เอ่อ ก็เป็นลูกครึ่ง เอ่อระวัง ก็เอ่ออะไรนะ เช่นพ่อเป็นเป็น พ่อมด ก็แม่เป็นมาโก้หรือแม่เป็น แม่มดแล้วก็พ่อเป็นมาโก้ ก็เป็น คน ที่ ครึ่งหนึ่งเป็นเป็นพ่อมดแม่มดแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็น มาโก้ แล้วก็บางบางคนใน ในโลกเวทมนต์ไม่ชอบ มี ลูกครึ่งแบบนั้น เขาจะคิดว่า คนที่เข้าไปในโรงเรียนสำหรับพ่อหมดแม่หมด คนเป็น เอ่อ พ่อหมดแม่หมดเอ่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ลูกครึ่ง แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้น เกือบทุกคนที่ ถูก ถูกทำร้ายจากจากสัตว์เอ่อตัวนั้นเป็นลูกครึ่ง แล้วเราเราจะสงสัยว่าน่าจะเป็น คนที่ไม่ชอบลูกครึ่งแล้วก็คนนั้นให้ เอ่องู เอ่อสัตว์สัตว์รายนี้ เข้าไปเอ่อ พยายามฆ่าคนนั้นหรือทำร้ายกับคนนั้น แล้วก็คนนี้ต้องเป็นคนที่พูดภาษาพาเซลด้วย โอเค อันนี้พอแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ